แม่น
แต่เฮาไปใส่970เนี่ยถือว่าหลวงบอกว่ามันเคยออกเนาะ
หลวงตาเพิ่นให้อิหยังก็
ให้สามตัวนั่นคือ 970 แต่ว่ามักแฮงคือ 80 ให้แล่นศูนย์นะ แต่มันก็ออกมา 07 แต่ที่ซื้อเองคือซื้อตัวไหนนะครับ
ซื้ออันนี้ซื้อ 7887 ที่กับ 087 ก็ 078
โอ้ ซื้อ 078
หลวงตาเพิ่นซื้อ 078 เพิ่นได้โตด
อ๋อ ได้โตด
นะ
อ๋อ
แต่ว่า แต่คันซื้อหกกลับก็บ่แน่เด้เนาะ หลวงตาเนาะ อาจสิได้ตรงนำชุดตัวหนึ่ง
ก็ถือว่าฝันมาตรงๆ เลยนะครับเนาะ
แม่น หลวงตาฝันแม่นอยู่เด้นี่
ศูนย์อีกแล้วนี่
งวดนี้บ่ครับ นั่น ติดศูนย์อีกแล้ว
หลวงตาว่าติดศูนย์อีกงวดนี้
ฝันว่ามันใส่ซองก็เทออก ซองมันมีเงินอยู่ แบงค์ร้อยสามใบกับแบงค์ 20
หมายถึงว่าหลังจากเลขออกคือฝันต่องวดแล้วบ่ครับ
เออ เพิ่นพาไปกินข้าวกินน้ำเนี่ย อยู่ร้านอาหาร เพิ่นก็เดซองให้ ก็เลยเทออกเบิ่ง ก็เห็นเงินเลย
มีแบงค์หยังแหน่ก็หลวงตา
แบงค์ร้อยสามใบ
แบงค์ร้อยสามใบ แบงค์ 20
แบงค์ 20 สิบใบบ่ฮู้อะ แต่ว่ามันเกินร้อยหนึ่ง คือแนวเบิ่ง บ่ได้นับนะ นั่งเบิ่งซื่อตอนเทออก เทออกก็นั่งเบิ่ง
แต่ทีเนี่ยคือเห็นแบงค์ร้อยสามใบนะครับเนาะ 30 บ่ 03 บ่
33 30 20 นี่ติ
302 เท่านั้นแล้วเนาะ
แม่น
นี่ว่า 320 ติ
ก็บ่แน่ครับ
320 หลวงตาให้ 320
คือหลังจากที่
แบงค์ร้อยสามใบก็แบงค์ 20 ดี ก็เลยบ่ได้นับเบิ่งแบงค์ 20
หลังจากที่เลขออกคือหลวงตาฝันต่อเลยบ่ครับ
เออ มื้อที่หนึ่งที่สองเลยฝันอีก
กินนี่คือหมายถึงว่ากินข้าว กินเนื้อ กินลาบ กินก้อยบ่ครับ
บ่เลย เพิ่นพาไปกินในร้าน มันคล้ายๆ บ้านทรงไทยเนี่ย พาย่าง มันทางขึ้นเลี้ยวไปเมื่อเพิ่นว่ามาเร็วๆ แล้วมันสิหลงทางกันเด้ เพิ่นว่าทางร้านอาหารเพิ่นก็ไปอย่างแนวไหนคือไปคักไปแน่ แต่ว่าเพิ่นพาไปกินนะ
ครับ
ครับ
กินแล้วเพิ่นก็เอาซองขาวให้ ก็เลยไปเทออกเบิ่งแล้วมีหยังในนี่ว่า ก็เลยเห็นเงินในหั่น 300 แบงค์ร้อยสามใบกับแบงค์ 20 แบงค์ 20 ก็บ่เกินร้อยหนึ่งหรอก คำนวณเบิ่ง แต่บ่ได้นับเลย บ่นับ มันนั่งเบิ่งซื่อ
ครับ
เราสิซื้อนี่นะ 320 นี่นะกับ 3020 นี่แหละนี่
ติดศูนย์อีกแล้ว
เออ
หลวงตาว่าติดศูนย์
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วหลวงตาเราก็ให้
แล้วก็ให้
ตรงๆ เลย เออ 078 มันก็ออกสามตัวโตด
แม่น
สามตัวโตด แต่มันเอาศูนย์ไปข้างหน้าก็ถือสิ
ครับ แต่ว่างวดนี้คือหลวงตาให้ 320
แม่น
วิ่งศูนย์อีก
วิ่งศูนย์ เน้นศูนย์
เออ เดี๋ยวสิออกต่ำนี่บัดนี้
ออกต่ำ
มันบ่เคย มันบ่เคยคล้ายฝันนะ มันจำได้หมดนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ
เขาพาไปสิกะย่างนำก้นเขาไป
ครับ
แล้วก็มา แล้วว่าเขาก็ยื่นเดซองขาวให้ มันคล้ายๆ ซองมันมีตาเราอยู่มุมมัน ถ้าเที่ยวมันก็นั่งอย่างนี้นี่ว่า แล้วเที่ยวเบิ่งก็นั่งเบิ่ง
แต่ว่า
ฮู้เมื่อขึ้น
เป็นคนหรือเป็นผีครับหลวงตา
เป็นคนที่ย่างไว้คนเพิ่น เพิ่นพาไปกินข้าวแล้วว่ามันเป็นบ้านคล้ายๆ บ้านใหม่ บ้านทรงไทย มันเป็นร้านอาหาร เพิ่นพาไปกินข้าว ไปเพิ่นพาย่างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ในบ้านร้านนั้น ไม่เลี้ยวเด้อ สิหลงทางเด้ มันว่า มันสิหลงกันเด้ มันว่า แล้วมันพาหลายเลี้ยวนะ ในร้านเดียวนั่นแหละ ก็แล้วที่แล้วก็ฮู้เมื่อ ก็เลยว่า ห้วย ก็คือฝันแบบคล้ายๆ จังซี่เนาะว่า แต่มันซื้อก็ซื้อ 320 นี่แหละ
320 ดีอยู่ครับ
ซื้อกลับมาภายในสามตัวแล้วเนาะ
ครับ
หกกลับเนาะ
ซื้อแค่สามตัวเลย
หกกลับ
ว่าแล้ว 2332 กับ 2030 นั่นตัวเนาะ
ครับ
มันจะ 02 03 มันก็ออกอีกได้ บ่แน่เด้เนาะ
แม่นครับ
ของนี่ ในของหมุนเอาเนาะ
เหลือตัวกลับ เหลือตัวกลับบ่ทันออกได้ 20
งวดนี้ผมก็คิดว่าน่าจะติดศูนย์อีกแล้วผมว่าครับ
ก็ลองเบิ่ง
สูงเนาะ
แต่ว่าไอ้ช่วงที่ว่าหลวงตาไปฉันข้าวนะ คือในฝันคือได้กินเลยบ่ครับ
โอ้ เพิ่นพาไปย่างคนเพิ่นไป เพิ่นพาไปกินยังว่า
อ๋อ กินจนอิ่มเลย
ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน ไปนำกันล่ะ บัดลบ บัดแล้ว ธุระแล้ว เพิ่นก็จะมายื่นซองให้ พอได้เคยฝันนั่นมันมักออกว่า
เออ แม่นเนาะ เพราะงวดนั้นที่ว่าหลวงตาฝัน เขาเอาซองมาให้บ่ 200 มันก็ออก
เออ
20 แล้วงวดต่อมาที่ว่า
ใส่ให้ 300
ที่ว่าให้เงินหน่อยแท้เนาะ เออ นี่ก็ออกอีก 30
แม่น
แล้วงวดเมื่อกี้มาอีก ก็อันนี้สามตัวเลย 078 งวดนี้ก็เห็นเงินมีศูนย์อีก โอ้
320
320 หางเดียวเลย
ก็ซื้อแค่นี้นะ ซื้อ
ครับ
ซื้อแล้วก็บ่เงินซื้อ บ่ทนซื้อ
ครับ
แต่คันสิถือตัวเดียวก็ถือเนาะครับ
แม่นนี่ ตัวอื่นบ่ออกแล้วออกตัวเขาสิซื้อ ซื้อหลายมันเปลืองไปหลายหม่อง ซื้อตัวเดียวเลย
แต่ว่าสามตัวนี่คือหางเดียวเลย แต่ว่าแล่นนี่แล่นศูนย์นะครับเนาะ
แต่ว่าศูนย์มีนะ ศูนย์ทั้งศูนย์
แต่บ่ฮู้ว่าสิบนหรือล่าง
ซื้อไว้ทั้งล่างบนน่ะเนาะ
ไปกลับเอา
ครับ
งวดนี้ละบ่แน่ยังว่า 10 บ่ได้ 10 อีกแล้ว
มื้อนี้ก็
มันบ่คือฝันนะ มันคล้ายๆ มันจำได้ทุกระยะนะ ครับ มันเกิดขึ้น
ของผมก็ฝันเป็นเรื่องเป็นราวคือกันเด้หลวงตา
แต่ว่าตอนนี้เวลาฝันเราต้องลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นก็มาพิจารณาสิ่งที่มันเกิดขึ้น ว่าเอ๊ะ คือฝันแบบนี้ คือเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เพราะมันจำได้หมดทุกขั้นตอนนะ
ครับ
มันก็ฮู้ ฝันธรรมดาจำบ่ได้หรอก
แม่น
คือไว้มื้อเช้าก็ลืมหมด
ถ้าฝันใดสิมีโชคนั่น ฝันสิจำได้
ลุกขึ้นปั๊บรู้ตัว ฝันเขาก็สิลุกขึ้นปุ๊บ เขาก็มาพิจารณาสิ่งที่เขาฝัน เอ๊ะ มันคือเป็นจังซี่
แต่ละงวดนี่คือหลวงตาฝันแค่เทื่อเดียวแม่นบ่ครับ
ลางเทื่อก็สองเทื่อ
แต่ว่าฝันลักษณะคล้ายๆเดียวกันแม่นบ่ครับ
เออ อ๋อ ฝันแนวนี้คล้ายว่าสิมาออก
ครับ
ตามเคยฝัน
ฝันยามใดออกยามนั้นเลย
ลางเทื่อก็ฝันเห็นแบบ คือจั่งเขาย่างมา เขาก็ถามเขา ถามว่า มาจั่งใด ไปจั่งใด คือจั่งเคยขี่รถคันนี้มา บัดนี้คือบ่ขี่มา คือได้มานำเขา เขาบอกว่า ไปเบิ่งเอาเด้อ รถคันนั้นชนบุรพา เขาก็ไปเบิ่งรถคันเขาบอกกันนี่ มันก็ออกตัวละ ย่ามไปเบิ่ง ออกตรงๆเลย
งวดนี้ล่ะ ลองพิจารณาเบิ่ง
เอาพิจารณาเบิ่งเด้อ ถ้าแม่นเนี่ย ถ้าเลขมาก็ 320
320 ครับ หลวงตายังเน้นอยู่เด้อครับเด้อ 320 นะครับเด้อ
เอาครับเฮีย
ครับผม
ประมาณนั้นเลย
ครับ มื้อนี้เฮามาสรุปตัวเลขของหลวงตาครับ ผมสิใส่ชื่อแทนเป็นปู่ 02 เด้อ สิได้เข้าใจครับผม งวดที่แล้วครับ เลขเพิ่นเข้า 07 นะครับ งวดที่แล้วเด้อ นี่งวดที่แล้วที่ปู่เพิ่นให้ เพิ่นมักอัน 078 เพิ่นก็ให้ 08 07 แต่ว่าเลขตัวนี้เพิ่นก็ให้นำ 03 04 05 นี่ครับ นี่งวดที่แล้ว ปู่เพิ่นถืกโตดนะครับเนาะ ในความฝันของปู่เพิ่นให้มาล่ะครับ ต่องวด ในความฝันของปู่น่ะคือว่าเพิ่นมีคนนิมนต์ปู่ไปฉันข้าวอยู่บ้านเรือนไทย แล้วบัดนี้ฉันข้าวแล้วปุ๊บ ก็มีคนเอาซองให้ เพิ่นว่าซองขาว บัดนี้ปู่เพิ่นก็เลยเทออกเบิ่ง ก็เห็นเป็นเงินแบงค์ร้อย แล้วก็แบงค์ 20 แบงค์ร้อยเนี่ยเพิ่นเห็นสามใบ แต่ว่าแบงค์ 20 น่ะบ่แน่ใจว่าเป็นจักใบกันแน่ทีนะ บัดนี้ปู่เพิ่นก็เลยว่า งวดนี้เพิ่นสิให้ฝันต่องวดเลย เพิ่นว่าให้เลขต่องวดเลย เดี๋ยวมาเบิ่งครับ เลขต่องวดของปู่ 02 ครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ครับผม ปู่ให้ตัวนี้ครับ 320 ปู่เพิ่นให้ 320 ครับ เพราะว่าเพิ่นเห็นแบงค์ร้อยสามใบ แล้วก็แบงค์ 20 เพิ่นว่ามาแท้ เพิ่นว่าศูนย์มาอีกแท้ เพิ่นว่างวดนี้
งวดที่แล้วเราก็ให้ติดศูนย์เนาะ
แม่น งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ติดศูนย์ งวดนี้ศูนย์มาอีก เพิ่นว่า บ่แน่เด้อครับเด้อ ปู่เพิ่นเลยว่าให้วิ่งศูนย์เลย ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ปู่เพิ่นให้ 320 แตกเอาเด้อครับเด้อตัวนี้ ตัว
อย่าลืมเนาะ
อย่าลืม อย่าลืมแตกเอาเด้ บัดสิว่าบ่แตกก็สิยากอีกได้บัดนี้นะครับเนาะ อันนี้ปู่เพิ่นก็เลยว่า บอกเพิ่นว่าให้อีก 01 04 05 06 08 แล้วก็ 09 ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 ปู่ 02 ครับ นะครับ นี่ครับ เบิ่งเปรียบเทียบใบเก่าเด้อ งวดที่แล้วครับ เปรียบเทียบงวดที่แล้ว ปู่เพิ่นได้ 07 ปู่เพิ่นได้โตด เพิ่นซื้อ 078 ปู่เพิ่นซื้อ 078 เพิ่นว่าเพิ่นได้โตดแล้วก็ได้ 07 นำ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ นี่ครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมครับ 320 ครับ
ก็ถือว่าเลขสามตัวนี่หางเดียวเลยตัวนี้
แม่น เพิ่นให้หางเดียวเลยเลขสามตัว แล้วก็วิ่ง 0 เพิ่นบอกงี้
วิ่ง 0 เลย
อ๋อ นี่คือฝันต่องวดของปู่
อุ้ย คือหูขนคิงลุก
คือกัน
สิถืกเลขว่าคนนี้
บ่แน่เด้ เนาะ ลองเบิ่งนะครับ เด้อ พิจารณาครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ปู่ 02 ครับผม 320 เน้น 0 ครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 65 สวัสดีครับ